ทีมโหดจัดนี่ ไปครับกาก้า ronaldo โอ้โหยิงลูกนี้เข้าไป โอ้โห ronaldo ยิงลูกนี้เข้าไป ID FIFA 4 Shop by โอ๊ตบริการรับซื้อขาย ID FIFA Online 4 มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยแน่นอนไม่โกง มีบริการรับดึงนักเตะขายยาก บริการรับ PC แถมยังมีบริการโอน M อีกด้วย เอาละยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการแอบแอบก็เฮียแล้วไม่ใช่ครับวันนี้เราจะมารีวิวทีม Realmadrid full team +8นั่นเองฮะ คลิปนี้ลงไปนะครับ อันนี้เราอัดก่อนที่จะเตะ ผมคิดว่าก็ยินดีกับ Realmadrid ด้วยที่คว้าแชมป์ UCL สมัยที่14 ได้นั่นเองครับ น่าจะชนะนะ ถ้าแบบว่าถ้าแพ้ก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าคลิปนี้อัดก่อนที่มันจะเตะนั่นเองนะผู้ชมครับ ก็คลิปนี้เนี่ย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันครับนำทัพโดย R9 Ronaldo MC +8ครับ ราคาที่400,000 ล้านนั่นเองครับนี่ดูพลังความเร็วซะก่อน R9 ครับ ทิ้งให้นี่คือหลุดเป็นทุ่งแน่นอนฮะ โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่หนึ่งทีด่าให้หนึ่งทีนะฮะนี่โอเคส่วนกลางรุกนี่จะเป็นคาริมเบนเซม่านั่นเองครับเป็น20 UCL +8เองครับคงจะไม่มีสมัยที่21หรอกมั้งเอ้ยคงจะไม่มีแบบว่าเบนเซม่านั้นยิงได้นะคืนนี้ไม่เอานะคือผมอัดก่อนที่จะเตะนั่นเองก็เป็นเจ้าหนูโรดิโก้นั่นเองครับนี่เป็นเจ้าหนูที่ยิงพา Realmadrid พลิกชนะแมนซิตี้เข้ารอบมาได้นั่นเองครับสำหรับ
Okay.
โรดิโก้บวก8เองครับแล้วก็กลางรับเป็นมาเซโลแล้วก็เป็น อาราบานั่นเองครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีก2ตัวเก่าของ Realmadrid นั่นเองครับส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กก็เป็นเปเป้กับวารานนั่นเองครับแล้วก็ริมเส้นฝั่งซ้ายขวาก็จะเป็นเมนดี้แล้วก็เป็นเอ็ดเดอร์มิริเตลแล้วส่วนประตูก็จะเป็นอะไรโอรานั่นเองครับโอ้โหเรามาดูที่ตัวสำรองฮะอาซาบูตากินโยมาคอสโจเนเต้กาก้าโรเบโตคาร์ลอสอีกโอ้โหลูคัสวัตเกสอีกโอ้โหจะโหดไปไหนเนี่ยไมเคิลโอเว่นลามอสโทนี่โค้ดคามาวินก้าคาเซมิโร่คือเอาง่ายๆคือแบบมาดริดฟูอะครับ เหนียวแน่นหนึบแน่นอนนะผมบอกเลยว่าใครโดนทีมนี้เข้าไปฮะกดออกให้ทันแล้วกันนะฮะจังหวะนี้คุณผู้ชมครับส่วนวันนี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะมีไฮไลท์แยกแล้วกันไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับเดี๋ยวตามไปดูที่ไฮไลท์ด้านในเลยฮะเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของ Realmadrid บวก8เนี่ยครับก็เป็นเจ้าของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับปีนี้ด้วยนะครับหลังจากที่แบบว่าต้นคลิปเนี่ยคือผมอัดเอาไว้ก่อนเองก็อันนี้มาพากย์เสียงใส่ทีหลังนั่นเองนะครับก็ยินดีกับแฟนคลับของ Realmadrid ด้วยแล้วกันครับก็เป็นเจ้าเวนิซุสจูเนียร์เองครับที่ยิงเข้าไปได้นะครับโอ้โหก็บอกเลยว่า แบบมันถ้วยนี้มันคือถ้วยของมาดริดอะผมบอกตรงๆนะมันก็แอบเสียดายนะสำหรับแฟนโหเหมือนกันครับมาสำหรับ เราถ้วยสำหรับ Realmadrid เนี่ยโอ้โหลิ้นพันกันนะตื่นแต่เช้าแล้วผู้ชมครับก็คือสำหรับ Realmadrid เนี่ยผู้ชมก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตดูลูกนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราพูดต่อมาดูลูกนี้การส่งของโรเบโตคาร์ลอสนะครับ ที่แรกเนี่ยผมคิดว่าเอ๊ะมึงส่งแบบอะไรมาแต่ลองมาดูลูกนี้ดิบอลมันโค้งเข้าหาเท้ากาก้ามาดูภาพช้าฮะ ดูครับแทงบอลปึ๊บแล้วบอลแทนที่มันจะพุ่งลงมันดันพุ่งขึ้นให้กาก้ามันรับบอลแล้วไปต่อสบายครับลูกนี้โอ้โหพลังแฝงที่ดีจริงคือ Realmadrid เนี่ยเป็นทีมที่ต่อบอลกันไปกันไวนั่นเองเป็นการที่แบบว่าเล่นเกมได้รวดเร็วนั่นเองครับไม่ถ่วงเวลาเนี่ยครับดูโรดิโก้ลูกนี้เปิดเข้าไปที่กาก้าโหม่งเข้าไปฮะ ก็แผนที่ใช้ก็เป็น 4-5-1 หรือ 4-2-3-1 นั่นเองนะครับก็จะมีกาก้าเป็นกลางรุกขับเคลื่อนแนวรุกนั่นเองครับแล้วก็หน้าเป้าอย่าง ronaldo R9 แล้วก็ฝั่งขวาเป็นโรดิโก้21 UCL บวก8นะโอ้โหผมบอกเลยว่าแม่งโคตรเก่ง stat 131นะคุณผู้ชมครับโหดจริงๆนะแล้วก็ มีหลายๆตัวที่แบบว่าเล่นดีๆมากแต่ว่าคลิปนี้ก็อาจจะรีวิวได้ไม่หมดแล้วกันก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมีแบบว่า ronaldo MC บวก8แล้วกันครับนี่คริสเตียโน ronaldo นั่นเองครับเพราะว่าอันนี้เป็น ronaldo MC บวก8แล้วก็จะมีคริสเตียโนด้วยนะฮะผมบอกเลยว่าตึงแน่นอน ID ต้องขอบคุณของน้องก้าวด้วยแล้วกันครับเป็น Realmadrid full team ที่ผมบอกเลยว่าโอ้โหแม่งโหดจริงๆอ่ะ โหดจริงๆอ่ะแล้วขอบคุณด้วยแล้วกันนะช่วงนี้มีคนส่ง ID เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะก็รอสักครู่แล้วกันเดี๋ยวจะรีวิวให้มาได้ทุก ID แล้วกันสำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะหรือคอมเมนต์ด้วยเด้อใครที่มี ID โหดๆสามารถส่งเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook เส้นสนามนั่นเองนะครับมาละกาก้าเปิดเดี๋ยวนี้ผมบอกให้เกมไม่รู้เป็นไรนะช่วงนี้แบบว่าลูกเปิดกำลังมาแรงนะผู้ชมนะขอแค่แบบว่าทางซ้ายกับทางขวาเปิดดีๆอ่ะ ไม่อยากจะคิดภาพเลยนะผู้ชมครับโมงดีเหี้ยๆนะทุกวันนี้คือแบบว่ามันจะเป็นเหมือนช่วงฟีฟ่าอะไรสีประมาณปีที่แล้วที่มันแบบแผนเปิดโหม่งมาแรงคุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วดูตอกไข่ตอกไปตอกมาลูกนี้ก็เกือบเข้าไปสำหรับ ronaldo ก็จบกันที่กาก้าคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้แบบ แผนทะลุช่องหรืออะไรนี่มันอาจจะแบบว่าอาจจะได้ผลอยู่แหละแต่ว่าถ้าจะแบบว่าบุกไม่ได้เนี่ยรู้สึกว่าฟีฟ่าเขาจะปรับมาแบบว่าแผนเปิดโหม่งก็ได้อะไรก็ได้แต่ก่อนนี่เปิดโหม่งคือไม่ได้เลยนะฮะเปิดโหม่งที่ไรนี่โอ้โหมันเปิดทิ้งนี่หว่าแต่ทุกวันนี้เปิดมันเริ่มมีประสิทธิภาพนะฮะคุณผู้ชมครับมาดูที่กาก้าแล้วกาก้านี่เป็นตัวขับเคลื่อนแนวรุกที่ดีมากๆครับหนาแล้วครับ ronaldo รอเป้าอย่างนี้ก็ไม่เหลืออะไรครับแล้วผมบอกเลยว่ากาก้าเป็นตำแหน่งที่แบบว่าซ้อน ronaldo ได้ดีมากครับแล้วผมก็เพิ่งมานั่งคิดได้ว่า Realmadrid นี่มีนักเตะบราซิลค่อนข้างเยอะเลยครับกาก้า ronaldo โรดิโก้วินิซิอุสจูเนียร์มาเซโลอะไรเงี้ยคาเซมิโร่อีกโอ้โหเยอะเหี้ยนะคุณผู้ชมครับแล้วลูกนี้มาแล้ว ronaldo R9 ครับมาแล้วลูกนี้หลุดล่อเป้าแล้วประตูเรียบร้อยครับขยับประตูยิงก็4 เม็ดไปเลยฮะ แบบ มันโหดจริงๆคือไอดีน้องก้าวนะมีหลายตัวจนผมรู้สึกว่าไม่รู้จะรีวิวตัวไหนก่อนเลยผมก็อะรีวิวแม่งทีเดียวเลยแล้วกันทั้งทีมแล้วกันแต่ว่าคลิปนี้ลงไปปุ๊บเนี่ยน้องเขาเพิ่งซื้อเป็นคริสเตียโน ronaldo MC บวก8มาใหม่ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากแบบว่าดูรีวิวเต็มๆเนี่ยสามารถเข้ามาได้ที่ YouTube เลยนะเพราะผมไลฟ์สดทุกวันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับมาดูลูกนี้กันต่อการทำเกมผมบอกแล้วว่าเกมให้ไวครับอย่าพยายามเลี้ยงบอลอยู่กับเท้าเยอะดูเห็นไหมแล้วก็ยิงไปดื้อๆเนี่ยครับ แผนนี้ผมบอกเลยว่าเป็นแผนที่แบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะใช้ความเร็วนั่นเองเพราะว่านักเตะแต่ละตัวคือมาดริดมันวิ่งหาช่องอยู่แล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมครับแนะนำเลยรับลองดูครับอย่าไปแบบว่าครองบอลเยอะครับต่อบอลไปเร็วๆเลยครับตึงแน่นอนนะลูกนี้ครับแหม กากายิงลูกนี้เข้าไปฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกนะตั้งแต่ผมลองสัมผัส ronaldo MC บวก8กับ ronaldo ไอคอนบวก5เนี่ยผมรู้สึกว่า ronaldo ไอคอนแม่งเก่งกว่าประมาณนึงเลยนะแต่ว่าคำว่าเก่งกว่าประมาณนึงคือ ronaldo ไอคอนเนี่ยจะมีแบบว่าเรื่องหาช่อง เรื่องการยิงเรื่องการเบียดอะไรแบบนี้ ronaldo ไอคอนจะทำได้ดีกว่าแต่ว่าถ้าเรื่องลูกยิงไกลเนี่ยหรือไปกับบอลได้ดีเนี่ยผมว่า ronaldo MC บวก8ก็ทำได้ไม่แพ้กันเลยนะคุณผู้ชมครับก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันเพราะว่า ronaldo ไอคอนบวก5เนี่ยจะไม่มีพลังแฝงคือ long shot คือไม่มียิงไกลนั่นเองแต่ว่า MC เนี่ยจะมี long shot ยิงไกลนั่นเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละคนแล้วกันว่าชอบปีไหนแต่ว่าผมแนะนำก็ ถ้าคือแต่ก่อนเนี่ยผมเล่นบวก2แต่ว่าถ้าแนะนำเป็นบวก5น่าจะโหดเลยแล้วกันสำหรับ ronaldo ครับแต่ว่าน้องก้าวเล่นแบบว่าบวก8 full team นั่นเองครับ แล้วคือมันจะมีเหมือนจังหวะ speed ต้นกับ speed ปลายที่รู้สึกว่า MC บวก8มันยังแบบว่ารู้สึกช้าอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าไอคอนนี่คือมันไปแบบจวดเลยครับจวดคือเร็วสูงนะครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันต่อนะลูกนี้ กากาคารอสเล่นกันอยู่4คนครับแดนหน้าดูกากาลูกนี้ล็อกหนึ่งทีไม่มีนี่แล้วลูกนี้มุมบักก็ซัดไปเลยครับลูกนี้ถ้านักเตะยิงไม่ค่อยคมลูกนี้จะยิงเข้ายากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นมุมที่แบบว่าต้องยิงมือหนีประตูหนีทุยหนีมือประตูเนี่ยกูพูดอะไรลิ้นพันกันนะขออภัยด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ สำหรับแฟนมาดริด ก็ยังแอบเจ็บใจแต่ก็ยังดีใจด้วยแล้วกันครับสำหรับแฟนมาดริดนั่นก็ได้แชมป์ไปเนาะมาครับ ronaldo ลูกนี้หลุดมาล่อเป้าล็อกไปหนึ่งทีจังหวะนี้ล็อกไปหนึ่งทีล็อกไปทีโอ้โหใจคนนิ่งโอ้โหลูกนี้โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรเหตุใดไม่มองหน้ากันนะฮะโอ้โห นิ่งเกินลูกนี้แหมคนเล่นนี่หน้าอย่างตรึงนะก็กูนี่แหละ มาดูลูกต่อไปครับมาครับเกมส่วนกลับอาราบามาที่ ronaldo ฝาที่โรดิโก้โรดิโก้ฝาที่กาก้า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 มาเองกาก้าแล้วมีบนคาร์ลอสยิงโอ้โหบอลแบบว่าไปช้าๆแต่ว่าเสียบมุมไปเลยฮะเพราะว่ากาก้านี่แบบว่าเป็นตัวที่จ่ายส่งบอลดีอยู่แล้วนะเป็นคนที่แบบแล้วเป็นคนที่วิ่งทั้งเกมไม่หมดอ่ะคือเข้าใจความรู้สึกไหมปกติเนี่ยนาทีที่70หรือนาทีที่60อะไรเงี้ยนักเตะบางคนต้องแบบเหนื่อยแล้วแต่กาก้ามึงยังแบบเหมือนเสพพลังใบมาเต็มปอดแบบวิ่งโคตรไวแล้วกาก้าไวไม่พอแถมพลังอึดแบบเยอะมากด้วยนะครับหมารับกาก้ามาอีกแล้วชมหน่อยไม่ได้กาก้าวิ่งลืมตายเอาอีกแล้วโอ้โหพาทัวร์เราเห็นโล่งๆเป็น ronaldo ไม่ได้ โดนโฉบไปลูกนี้มาที่ประตูอ้าวส่งเข้ามานี้โรดิโก้เอาแล้วครับโรดิโก้มุมนี้ก็ดีดไปเลยเรียบร้อย Brazilian style นะครับสำหรับเจ้าโรดิโก้เจ้าหนูคนนี้ก็ยิงพลิกนรกทำให้แบบว่าผ่านแมนซิตี้เข้ารอบชิงมาเจอ liverpool ได้นะฮะ เอาจริงผมก็ยังแบบว่ามาแอบนั่งคิดนะถ้าสมมติว่าวันนั้นแมนซิตี้เข้ารอบแล้วมาเจอ liverpool นี่ผมว่ามันน่าจะสูสีกว่านี้แต่ผมดูวันนั้นนี่โอ้โหแล้วแบบว่านักเตะแต่ละคนคือเล่นแบบผิดฟอร์มจากของจริงเลยเหมือนกลัวมาดริดอันนี้ผมพูดตรงๆนะผมดูจากทรงแล้วเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรปล่อยผ่านแล้วครับ ronaldo หลุดมาลูกนี้เรียบร้อยผมนี่โคตรชอบเลยเวลาหลุดรอบเป้านี่อย่าพยายามไปรีบยิงนะครับประตูเขาต้องขยับอยู่แล้วเราต้องใจเย็นๆนะเราต้องใจเย็นๆเลยรอเขาขยับเราค่อยยิงนะครับ มาที่โรดิโก้ เนี่ยแล้วแม่งวิ่งไวมากโรดิโก้21 UCL บวก8แม่งแบบโหดจัดนะแล้วแบบมันเพิ่ม stat มาด้วยแล้วต่อไข่มาลูกนี้แล้วส่งไปที่ ronaldo ยิงลูกนี้ไม่เหลือครับ 4-0 เข้าไปฮะ เป็นตัวที่พิ้วมากแล้วแบบว่ามันอัพ stat ขึ้นมาคือแบบโอ้โหเหี้ยแม่งอย่างโกงอ่ะนี่ถ้าแบบว่าไปเล่นกองหน้าแล้วนี่พอๆเป็นเซม่าเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมไปกันที่ลูกนี้ครับเคลียร์บอลเพิ่งเริ่มเกมครับไม่รอช้าแม่ชอบเล่นบอลเร็วอยู่แล้วมาที่โรดิโก้ ขึงมาหนึ่งจังหวะขึงมาอาราฟาไปที่อาราบาเห็นกาก้าแล้วลูกนี้ส่องเข้าขวากดเข้าไปเรียบร้อยครับลูกนี้แม่นาทีที่2เท่านั้นเองนะครับนี่ผมบอกแล้วมาดริดมันคือเป็นเกมที่แบบว่ารุกเต็มสูบนั่นเองครับผู้ชมครับแหมถ้าใครเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าอยากรู้ว่ามีใครเป็นแฟนมาดริดเยอะแค่ไหนนะในช่องเราส่วนมากแม่งกูเห็นแต่แฟนแมนยูนะช่องผมเนี่ย <laughs> โหโรดิโก้ยิงลูกนี้ก็มาอีกฮะ ก็สำหรับใครที่มีไอดีโหดๆเนี่ยก็หรือว่าตัวโหดๆตอนนี้คืออยากลองมากเลยเออร์ลิงบอลฮาแลนด์อ่ะปีอยากลอง22บวก8 22 TY บวก8หรือปีแบบว่า ปี top ของมันอ่ะผมยังไม่เคยมีโอกาสได้ลองเลยเพราะว่ารู้สึกว่าในเกมเนี่ยนักเตะเท้าซ้ายเนี่ยมันจะเล่นยากแล้วคนจะไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่นั่นเองเนาะสำหรับพวกนักเตะเท้าซ้ายสเตอร์ลิดอะไรอย่างเงี้ยมาดูว่าลูกนี้ตัดบอลได้เอเดอร์มิลิเตาครับคือปกติมิลิเตานี่บ่อน้ำมันแต่ว่านั้นแม่งมิลิเตาแม่งเล่นโคตรดีกับอาราบาผมนี่โอ้ยอมใจบูตากินโยแล้วมาดูลูกนี้พลังกระโดดของกาก้าโอ้โหผู้ชมดูดีภาพช้า แม่งสปริงข้อเท้าแล้วโดดสูงกว่าฟันไดอีกอะกาก้าโอ้โหไปหาซื้อซะนะครับ MC บวก8ครับริคาโดกาก้าไอ้เหี้ยโดดโคตรสูงครับผู้ชมครับก็คลิปนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างไงฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกันครับเพราะว่า Realmadrid เนี่ยก็จะมีให้ดูเรื่อยๆนะเพราะว่า9นี่เสริมทัพเรื่อยๆเลยครับยังมีอีกหลายตัวที่ผมยังไม่ได้รีวิวของ ID 9เลยนะก็จะมีพวกแบบว่า มูตากินโย BTB บวก8ไมเคิลโอเว่นกาเลตเบลอะไรอย่างงี้โอ้โหเยอะผู้ชมไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยละกันนะครับคลิปนี้นะฮะก็มีไลฟ์สดทุกวันอย่าลืมมาดูกันด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ
We couldn't get any closer. We couldn't get any closer.